อยู่วันหนึ่งได้เดินเท้าเข้าป่าช้า ยินเสียงหมาหอนมานึกว่าผี พลางเหลียวซ้ายและขวาไม่เห็นมีครั้นจะโดดเพ่นหนีกลัวเสียศักดิ์ศรีพระธุดงค์ ผีข้างนอกจะหลอนหลอกมิเป็นไร ผีข้างในสิงใจอย่าลุ่มหลง ดังหลวงตาท่านสอนไว้ให้ปลดปลงจงตั้งจิตให้มั่นคงน้อมสู่องค์แห่งภาวนา หากเป็นเช่นพระโมคคัลลาสารีบุตร ที่สิ้นสุดดับกิเลสสิ้นตัณหา เป็นสาวกแห่งองค์พระศาสดา ในพระศาสนา สัมมาสัมพุทธองค์ หวังรู้จริงเห็นแจ้งแห่งธรรมะ อุตสาหะตามรอยพระอริยสงฆ์เพื่อลบกิเลสออกจากใจจึงไฟธุดงค์ มุ่งปักธงชัยชาญสำราญธรรม ยังไม่รู้ชัดอัตธรรมชำนากิเลส จะยังมิเทศสอนใครให้พลาด
ขอถือโอกาสขอโอกาสหลวงตาแล้วก็ภันเตอนันต์ แล้วก็หมู่สงฆ์ทุกๆรูป เราเจริญในกุศลบุญคณะ บรรดาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทุกๆฐานะกัน เอาวันนี้เป็นวันจันทร์ ที่หนึ่ง เป็น เป็นวันขึ้นเดือนใหม่ เก้าค่ำ แรมแรมเก้าค่ำ เดือนสิบเอ็ด ปีพุทธศักราชปีขานปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็เหลืออีกไม่กี่ไม่ไม่กี่ไม่ไม่กี่วัน ก็จะสิ้นปีแล้วนะอ่า ตอนนี้ตุลาตุลาแล้วก็ธันวา ขออภัยพฤศจิกาแล้วขึ้นพฤศจิกา พฤศจิกาแล้วก็ธันวา อ่าก็เหลืออีกเดือนเศษๆนะพฤ พฤศจิกาเนาะ อ่า ก็หลังจากที่เรา หมู่พระสงฆ์ สามเณรญาติโยม ได้มาอยู่จำพรรษาแล้วก็ได้มาร่วมด้วยช่วย งานของพุทธศาสนากันเนี่ยก็ เป็นก็ออกพรรษาผ่านไปแล้ว แล้วก็งานกฐิน งานกฐินของธรรมยาน ก็ผ่านไปแล้ว ก็โล่งใจไป คืองานมันเสร็จไปเป็นอย่างอย่างก็โล่งใจเป็นเปาะๆแต่เราก็จะไปหางานอื่นขึ้นมาให้มันทุกข์ใจต่อไปอีก ฮะ <laughs> เราจะไม่ให้ปล่อยให้มันโล่งใจเนี่ย เราจะต้องหาอะไรเข้ามาให้มัน ให้มันเต็มอีกให้มัน ให้มันสลึมสลือหรือกระปี้กระเป๋าอีกก็ ต้องทำกันต่อไป ใจไม่โล่งหรอกมันไม่โล่ง มันไม่โล่งต้องต้องเก็บอยู่เรื่อยแล้วก็ต้อง ตั้งอยู่เรื่อยเหมือนโต๊ะอันเนี้ย เนี่ยเริ่มจะเต็มอีกแล้ว อ่าโต๊ะอันเนี้ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะเต็มอีกแล้ว อืมเนี่ย แล้วเราพอเต็มแล้วเราเก็บ ขนรื้อออกอีกครั้งหนึ่งเหมือนใจของเราเนี่ยนะ อ่าเดี๋ยวมันไปเต็มเต็มแล้วก็ เดี๋ยวก็ชำระมันสักครั้งหนึ่งก็โล่งไป ถ้าชำระมันไม่ได้ก็นั่งร้องไห้แล้วก็พอร้องไห้จบแล้วก็เดี๋ยวมันก็โล่ง ก็มีแค่นั้นแหละถ้าทำมันอะไรมันกับมันไม่ได้ ถ้าหากว่าธรรมะไม่โล่งใจก็ กลุ้มใจใจก็นั่ง ร้องไห้เอา พอน้ำตามันออกครับเออมันได้ระบายก็สบายใจ อืมแล้วก็ยิ้มได้ พอน้ำตามันออกอ่าเกือบหมดหมดแล้วก็ ทีนี้ก็เหลือแต่รอยยิ้มกับคราบน้ำตา <laughs> ที่มันจะเหลืออยู่ <laughs> มันเป็นนะ นั่นก็เราก็ ทำงานกันมา ถึงตรงนี้การทำงานก็คือการกล่อมจิตใจให้ตนเอง ได้ ได้ได้มีความสุขบ้างทุกข์บ้าง ถ้าไม่มีการทำงานเลยนี้พวกเราจะจะไม่มีไม่มีความสุข งานงานเนี่ยมันมัน งานมันสนุกถ้าหากเราทำเป็นก็สนุกแต่ถ้าหากว่าเราจิตของเราไปข้องเกี่ยวอยู่กับงานมากเกินไปมันก็ทุกข์ แต่อย่างไรก็ตามแต่ก็คือมนุษย์ของเราก็ต้อง อ่าปรับปรุงแล้วก็พัฒนากันไป แล้วงาน <coughs> ปีนี้ งานกฐินปีนี้ก็ รู้สึกว่ามัน มันเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่างหนึ่ง ไม่เคยมีการ แห่ ชาวบ้านไม่ใช่ชาวบ้าน ญาติโยมทางต่างจังหวัดเขามาขอ มาแห่ แล้วโยมชาวบ้านของเราโยมที่มาร่วมงานก็ อ่าคือมันมีเชื้อของมันอยู่แล้ว อืมมันก็มันอยู่ไม่ได้เส้นก็ตก อ่า บางทีพระก็เขินกันนะว่า อืมอ่ะก็บอกว่าเป็นของปกติธรรมดาตั้งแต่สมัยก่อนเราก็ยึกยักยึกยักเหมือนกัน เห็นไหม มันก็ดีก็คลึกครื้นขึ้น ขึ้นมาเราญาติโยมก็ ครับมากัน หลายที่เหมือนทุกปี เพราะหลวงปู่ไปอยู่หลายที่มาอยู่ทั้งเหนือทั้งอีสานทั้งใต้ทั้งอะไรก็ ก็มากันทุกภาค ทุกภาคเนี่ยเขาบอกว่า ไอเราไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไปอยู่แบบเป็นพี่เป็นน้องกันนะถึงเราจะจากกันไปเราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันนะ ถ้าหากว่าเราไปอยู่เป็นแบบ อ่าศัตรูเป็นคนพาลเนี่ย พอเราจากไปแล้วก็ไม่รู้จักกันเลย เพราะนั้นหลวงปู่ก็มามาคำนวณสำรวจดูตัวเองอยู่เสมอว่าที่เราไปอยู่ เหนือก็ดีอยู่อีสานก็ดีอยู่ใต้ก็ดีอยู่ภาคกลางก็ดี ไปอยู่อยู่ไปแล้วเนี่ย
พวกเรายังมีชีวิตรอดอยู่ได้
อาญาติโยมมาเยี่ยมไหมก็ยังมีญาติโยมมาเยี่ยมอยู่ทางใต้ก็ยังมีมาเยี่ยมเราอยู่จากสตูล สงขลา พังงาแบบนี้ก็ก็ยังมีมาเยี่ยมอยู่ นะก็ก็แสดงว่าเออ เราไม่ได้ไปทำให้เขาเดือดร้อน ถ้าทางภาคอีสานภาคอีสานก็ไม่ไม่ต้องไปพูดถึงเพราะว่าเรากำลัง เราก็ไปไปมามาเราก็ไปทำอันนี้อยู่ อืมแล้วก็ทางเหนือ ทางเหนือก็ ยังไม่ได้ ตัดญาติขาดมิตร กันแม้จะไปพังกุฏิหรือกุฏิเราทิ้งแต่หลวงปู่ก็ คือหลวงปู่ก็ไม่ผูกโกรธเนาะแต่ว่ามันก็น้อยน้อยใจอยู่ภายในลึกๆเหมือนกันนะ กุฏิสร้างเป็นสองสามแสนกุฏิห้าหกเจ็ดหลังแทนที่จะบูรณะขึ้นมาก็ เขาก็รื้อทิ้งแล้วก็ทิ้งขุดทำถนน
ถอดกางเกงออกมาเช็ด
อ่าขึ้นไปบนเขา อืมแล้ว แล้วก็กุฏิที่
เซฟเซฟถอดกางเกงออกมาเช็ดเท้าแล้ว
หลวงปู่เก็บพระเก็บอะไรอะไรบางส่วนไว้สมัยที่สมัยธุดงค์เป็นไม้ทงไม้เท้าอะไรหลายๆอย่างที่เราเคยใช้สมัยก่อนเนี่ยเราก็เก็บ เอาไว้ที่จะบรรจุ กุฏิหลังนั้นเขาก็ไปรื้อออกมีพระธงพระธาตุอะไรก็รื้อออกบางคนก็น้ำตาไหลร้องไห้สงสารหลวงปู่เป็นนะ ทำไมจะต้อง มาเบียดเบียนอะไรต่างๆเมื่อวานนี้เขามารับสารภาพมาขอขมาโทษ <laughs> ก็ไม่เป็นไรบอกว่าหลวงปู่ไม่ผูกไม่ไม่คิดอะไรหรอกสบายใจได้ขอทุกคนสบายใจได้ขอให้ทำไปเถอะสิ่งที่ดีๆทำไป ถ้าหากว่าอยู่เป็นถ้าถ้าเมื่อวานเนี่ยถ้าอยู่ในเหตุการณ์อยู่ที่ ผางามหรือว่าอยู่ที่บ้านมุ่นนะหลวงปู่จะใส่ไปหลายหมัดอยู่แต่ทีนี้หลวงปู่จะ ถ้าเขามาถิ่นเราเนี่ย อ่ารื้อหมดพอปวกมันกินไม่ไม่ไม่ใช่เขารื้อเพราะอะไรเพราะปวกมันกิน อ่าเขาก็เลยรื้อ อ่า ทีนี้ ถ้าหากว่าหลวงปู่อยู่ที่บ้านมุ่นนะหลวงปู่จะ ต้องตอบไปหลายแต่หลายยกเหมือนกันแต่ทีนี้เขามาถิ่นเราเนี่ยแบบหลวงปู่เนี่ยโยมก็มาเนี่ยหลวงปู่จะไม่พูดให้ช้ำใจ คือถ้าหลวงปู่เป็นมวยเนี่ย ถ้าหลวงปู่เป็นมวยหลวงปู่ พอไล่เขาเข้ามุมหลวงปู่จะไม่ชก หลวงปู่จะถอยออกถ้า ถ้าหากว่า อ่าถ้าหากว่าหลวงปู่เขาไล่หลวงปู่ติดมุมเขาเมื่อไหร่นะหลวงปู่ก็จะชกแต่ถ้าเขาแต่ถ้าหากว่าหลวงปู่ไล่ อ่าเขาไล่หลวงปู่เข้ามุมของหลวงปู่นะหลวงปู่จะไม่ชก ฮะฟังเข้าใจไหมคือถ้าหากว่าเข้าถิ่นตัวเองหลวงปู่จะไม่ตอบโต้หลวงปู่จะยอมแพ้ อืม นี่ก็นึกชมในน้ำใจของตัวเองว่าเออเรานี่จะไม่ชกคนเวลาเราอยู่เวลาเราเข้าเข้ามุมของตัวเองนะเวลาเราได้เปรียบ ฮะหลวงปู่ก็ไม่ไม่ไม่พูดอะไรมากบอกว่าไม่เป็นไรหลวงปู่ อ่า ทุกอย่างหลวงปู่เข้าใจทุกคนให้ต่อถอทุกคนจงทำงานให้ดีแล้วก็พัฒนากันไปนะสิ่งของอะไรต่างๆไม่เป็นไรหรอก เพราะนั้นงานของพวกเรา งานของพวก <laughs> งานของพวกเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วย พระสงฆ์ สามเณร แล้วก็ญาติโยมอุบาสกญาติโยมวาสิกา ทั้งหมู่บ้านหนองปลือแล้วก็บ้านใหม่ไทรงามซึ่งเป็นหมู่บ้านเจ้าภาพ บ้านบ้านใหม่ไทรงามเนี่ยถือเป็นบ้านเจ้าภาพ ฮะ ทีนี้ญาติโยมที่มาที่อื่นเนี่ยก็ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันเอาบุญมาให้ มาทานข้าวมาทานอาหารเพราะนั้นงานที่ลุล่วงไปด้วยดีก็ อาศัยหมู่กลุ่ม ของพวกเราทุกๆท่านทุกๆคน อ่ามันมันจะสวยได้ก็เพราะทุกคนช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีนะแล้ว ก็รู้สึกว่า ราบรื่นเพราะปีนี้หลวงปู่ปล่อย ปล่อยวางพอสมควรหลวงปู่แล้วแต่แล้วแต่มัน จะมีมาไม่มีมาโยมก็ถามว่าหลวงปู่อาหารจะทำเยอะไหมหรือว่า จะมีคนมาเยอะไหมหลวงปู่ว่าประมาณสัก สองเอ่อประมาณร้อยกว่าถึงสองร้อยเศษประมาณนี้แหละปู่กล่าวไว้ อืมแต่ตามตามจริงปีนี้ญาติโยมมามามากันเยอะ เยอะกว่า เยอะกว่าปีที่แล้ว อืม แล้วก็อาหารก็ ก็พอพอได้อยู่ได้กินกันมั่งพวกแม่ครัวเนาะเป็นยังไงอาหารหมดไหม
โอ้โหเป็นสองรอบ
สองรอบรอบนะ อืม
รอบรอบแรก
แล้ว
กะช้อนเขากะช้อนชามไว้ต้องไปล้างใหม่รอบ
อ๋อไม่พอ
ใช่
อืม
กับข้าวไม่พอลงแม่กลับไปลงไปหุงใหม่อีก
แต่หลวงปู่บอกว่าที่อาหาร ที่อาหารไม่พอเนี่ย ไม่ใช่ทำไม่พอนะเพราะอาหารมันอร่อยมันถึงไม่พอหลวงปู่บอกไว้ก่อนละ อ่า ที่อาหารเนี่ยแม่ครัวเขาทำไว้ดีพร้อมหมด นะ กล่าวว่าทุกคนเนี่ยกินอิ่มแต่ที่มันไม่พอเนี่ยพวกโยมไม่ใช่ว่าอาหารมันไม่พออาหารมันนี่นะเพราะญาติโยมอาหารมันกินทานดีอร่อยมันก็เลยไม่พอเพราะฉะนั้น ถ้าโยมจะให้มันพอพวกโยมต้องอย่าทานกันเยอะเพราะอาหารมันอร่อยต้องแบ่งกันทานหลวงปู่ก็บอกไว้ก่อนแล้วก่อนที่จะขึ้นมาเออ เพราะนั้นก็คือ ก็ไปกัน พอพอดีอ่ะ ทั้งการฝ่ายจัดการบริหาร จัดสถานที่เตรียมอะไรต่างๆ ปากธงปากธงก็ แดงมั่งแล้วก็พระเรามั่งช่วยช่วยแต่ว่าส่วนมากก็แดงรับผิดชอบเรื่องการเกี่ยวแก่กับเคลียร์พื้นที่ อะไรต่างๆกันแล้วพวกญาติโยมชาวบ้านของเราก็ขึ้นมาช่วยกัน ตามการตามเวลาที่พอที่จะปลีกตัวมาช่วยช่วยกันได้ทำกันได้ บางส่วนก็มาช่วยกันยิบจีวรยิบผ้า ปีนี้หลวงปู่ว่า สมบูรณ์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง พระได้ช่วยกัน ยิบจีวรสองก็มีญาติโยม มาช่วยกันยิบคือได้ถ่ายทอดนะจะได้รู้ว่า นี่คืองานกฐินเราก็จะต้องตัดถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราต้องให้รู้ว่างานกฐินเนี่ยเป็นงานต้องเกี่ยวกับผ้าแล้วก็ยิบผ้าช่วยกันโดยเฉพาะพระสงฆ์ของเราเราญาติโยมก็ มีโอกาสก็มาช่วยกันยิบก็เป็นเป็นบุญถึงโยมจะไม่มีเป็นเจ้าภาพกฐินแต่ว่าญาติโยมเป็นเจ้าภาพที่มาช่วยกันยิบผ้าตัดผ้าจะได้รู้ว่าเออการยิบผ้าจีวรเนี่ย เป็นยังไงยิบผ้าสังฆาติยิบผ้าสบงเนี่ยต้องใช้แบบไหนต้องกี่เซนกี่ อ่านิ้วกี่อะไรต่างๆพวกเนี้ยก็จะได้เข้าใจ แล้วทุกคนได้ทำแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจ แต่ตามจริงหลวงปู่สั่งเอามาจากตลาด ก็ไม่มีปัญหาชุดหนึ่งสองพันกว่าสามพันก็ไม่มีปัญหาแต่ความภาคภูมิใจเนี่ยมันน้อยแต่ถ้าเราได้ทำแบบนี้ความภาคภูมิใจของเราดีเราญาติโยมได้ช่วยกันทำการทำงานอะไรต่างๆนี่คืองานสามัคคีธรรมต้องเข้าใจตรงนี้ เขาบอกว่าทำไมหลวงปู่ต้องทำให้มันยาก บอกว่า ทำให้ยากเนี่ยจะได้เก็บข้อบันทึกความทรงจำไว้ในหัวใจของเรามีความภาคภูมิใจของเราอืมว่าเราครั้งหนึ่งเราได้ไปยิบผ้า กฐิน เราได้ไปช่วยกันดึงผ้าเย็บผ้าอะไรเราได้ช่วยกันจัดสถานที่แรงแบบ มันมีความสุขอ่ะ นี่ ตอนเราต้องนึกถึงตรงนี้เพราะนั้นหลวงปู่อาจจะไม่ได้ทำ คือไม่ไม่ได้พาญาติโยมทำอะไรที่ว่า ง่ายแล้วก็มักง่ายแต่เราทำแบบ ยาก แล้วก็ฝืนความรู้สึก แต่ว่ามันเสร็จงานไปแล้วเนี่ย ใครจะชมไม่ชมมันจะได้ยังไงก็แล้วแต่แต่ในหัวใจของเราว่าเราได้ทำ ลองไป ไปพูดให้พระฟังหรือว่าใครถามว่า ได้ไปทอดกฐินไหมได้ทอด แล้วก็ แต่ฉันไม่ได้ไปเป็นเจ้าภาพ ซื้อผ้าหรอกแต่ว่าไปช่วย กันเย็บผ้าเนี่ยพระที่ถามหรือคนที่ถามก็เริ่มสะกิดใจแล้วอ้าวไปเย็บผ้าทำไมเย็บผ้ากฐินนี่เขาก็จะเริ่มได้ข้อคิดคนที่ถามก็ บางคนเขา เขาอาจจะถามต่อไปอีกว่าทำไมต้องไปเย็บไม่ได้ซื้อเลยเลยไม่ได้ไม่ได้ซื้อเขามีผ้าขาวมาพวกญาติโยมมีผ้าขาวมาแล้วก็ พระช่วยกันเย็บแล้วก็ฉันก็มีโอกาสได้ไปเย็บด้วยแบบนี้มันก็เริ่มคนอื่นก็เริ่มเออมันเป็นนะ เขาจะมันมันมันเริ่มมีความ กระตุ้นจิตของคนเราให้นึกถึงว่ากฐินเนี่ยคือการต้องตัดผ้าเย็บผ้าด้นผ้าอะไรต่างๆ ของหมู่พระสงฆ์เป็นงานของพระสงฆ์โดยเฉพาะแต่เราก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมมาได้ช่วยกันเป็นบุญร่วมกันแบบผ้าทรงผ้าเศษแบบนี้เราก็ได้เอามาเนี่ยได้มา ทำผ้าเช็ดมือเช็ดปากหรือเอามาทำผ้า ไอ อังสะ <coughs> ขอไป <coughs> มาทำผ้าอังสะมาทำหรือบางทีอาจจะตัดเป็นผ้า เช็ดมือหรือเป็นผ้า เขียนเป็นคติธรรมแล้วก็แจกโยมเห็นนะต่อไปก็อาจจะทำผ้าผ้าสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยมแบบนี้เย็บแล้วก็เป็นคติธรรมแล้วก็แจกโยมเนี่ยเหลือจากผ้ากฐิน เหลือจากผ้าที่เย็บกฐินหลวงปู่ก็มีมีมีแนวคิดความคิดไว้เนี่ยอืม อืมแจกแจกแจกเป็นเป็นผ้ากติธรรมผ้ากราบคติธรรม อืมนั้นก็ ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆคนก็แล้วกันแล้วก็ยายสองยายก็กุลีกูจอด กันนะยายเหนือก็ยายใต้ปีเนี้ยอ่าเดี๋ยวก็คนนี้ก็ทำอาหารใต้เอาคนนี้ก็ทำอาหารเหนือโอ้โหพระสบายเลยโยมเอ้ยได้ฉันอาหารอ่าเปลี่ยนรสชาตินี่อืมหลวงปู่ก็นึกถึงสมัยที่ไปจำพรรษาอยู่ภาคใต้นะเออเราก็ยังดีนะยังมียายได้มาทำอาหารถวายพรรษาเอาเราก็นึกถึงตอนที่ไปอยู่เหนือเราก็ได้กินอาหารเหนือเอาเออสองยายเนี่ยเอา เอาแข่งอะทำอาหารแข่งกันโอ้โหพระฉันท้องกลางนะโยมถ้าเป็นลูกหมาก็มันเดินไม่ไหวมันกินแล้วมันท้องมันกลาง แต่พระมันไม่ได้ฉันถึงขนาดนั้น <laughs> นะอ่าแล้วก็พวกญาติโยมแม่ครัวแม่ครัวอะไรต่างๆก็ช่วยกันอ้าวฉะนั้นก็เป็นบุญกันทุกๆคนนะวันนี้ยายอาใจก็ หลานก็มารับ มารับกลับ ภูเก็ตแล้วหลวงปู่ไปภูเก็ตแทบทุกปี เมืองถลางน่ะไปเดินอ้อมอยู่ตรงนั้นข้ามถนนข้ามสะพานสารสิน ไม่รู้กี่รอบแล้วเดินธุดงค์ผ่านโอ้โหบรรยากาศดีสะพานสารสินนะนะ อืมข้ามไปเมืองถลางอืม ผ่านไปก็มีวัดสำนักสงฆ์อยู่ข้างๆซ้ายมือมีป่าอยู่ด้วยแถวๆนั้น อ่าก็ได้แวะมันก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะ แต่หลวงปู่ ไป บางทีก็โดนเขาไล่ ถ้าหากว่าเจอโยมตั้งแต่ก่อนคงไม่เดินโดนไล่วะ เอออืมนะเอาต่อไปคงไม่โดนแล้วล่ะพอเรามีอ่าเรารู้จักว่ายายใจอยู่นั้นแต่ตามจริงยายใจก็มาพุทโธนานแล้วแต่เราไม่รู้ว่ายายเขาอยู่ตรงนั้นนะอืมปีนี้มันได้จำพรรษาก็รู้เพราะนั้นโอกาสต่อไปพวกเราจะ ไป ไปไปไปฉันข้าวริมทะเล ที่เกาะภูเก็ตนะอ่าเดี๋ยวญาติโยมบ้านใหม่ไทรงามนี่เตรียมไว้เถอะเคลียร์เวลาดีหลวงปู่จะพาไป อ่าไปสัก สองวันสามวันก็กลับ ไปอ่าไปที่เมืองถลางของหญิงจันหญิงมุกท้าวเทพสตรีศรีสุนทรเป็น ยังไม่เคย ยัง ยังเป็นวีรสตรีของคนเมืองใต้ที่รักษาประเทศชาติโอ้โหไปที่ไรนี่ผ่านไปนี่ขนพองสยองก้าวสุดยอดของสตรีเนี่ย หลวงปู่สาธุที่รักษาประเทศชาติอยู่เนี่ยชื่นใจเอาผ่านไปที่ไรเป็นนะผ่านไปทางอีสานก็ ถ้ามีโอกาสเข้าไปที่ หญิง ท้าว อะไรนะ สุรานารีอ่านั่นก็เป็นยอดสตรีโอ้โหแสดงว่าคนเมืองไทยของเราเนี่ยวีรสตรีเนี่ยรักษาประเทศชาติมานะเพราะฉะนั้น อ่าน่าอนุโมทนาบุญตรงนี้แต่ไม่น่าอนุโมทนาบุญตอนมันทะเลาะกันนี่นะ <laughs> อ้าวขอจบเอวะ <laughs>